มาครับพี่น้องครับมาฮอดบ้านแล้วครับหลังจากที่ไปลงหนองปลามาครับพรานเยี่ยมนี่เพิ่นเบิ่งคลิปอยู่นี่ คลิปไปวานเหียโค้งมามื้อนี้ครับพรานเยี่ยมครับพี่น้องพระลาเพิ่นเอามาตั้งเบิ่งเลย นะครับ
บ่ได้ไปนำ
ได้ปลาตัวนี้มาคั่วเฮ็ดลาบเลี้ยงเฮามื้อนี้
บ่ได้ไปนำค่านอนเว้น
นั่น พระลาบ่ได้ไปนำเลย เฮ็ดจังได๋เฮานี่โอ้เก็ดคือฟงใจ เก็ดจังได๋มาใหญ่แท้
โอ้เก็เก็ดนี่ก็ต้มแซ่บเด้แต่ก่อน
นี่แหละครับ ผลงานนายพรานเยี่ยมมื้อนี้ครับไปกับจันลอยไปถ่ายคลิปมาวังแรกนี่ครับพี่น้อง ใหม่ๆสดๆเลยปลาน้ำโขงของแท้ โตบักใหญ่เลย ปลาปลานางปลาเนื้ออ่อนเพิ่น ให้จันลอยไปขายให้ได้สองร้อยกว่าบาทนะครับพอได้ค่าน้ำมันเรือกับค่าขี้ซี่ไปยาเรือเพิ่นส่วนตัวนี้เอามาลาบกินน้ำกัน เจ้าหน่อยก็ลงมาครับนายพรานเพิ่นอาบน้ำอาบในเพิ่นก็สิลงมาพี่ละ นะครับนี่มาคั่วเพิ่นซ่าเฮา เดี๋ยวเชฟใหม่ก็มาเดี๋ยวสุเรก็มาดอก
เฮ็ดจั่งใดมาโตะตุ่มกันฮาตามา
ลาบ เนาะลาบซอยบ่แซ่บเด้เนาะลาบซอยเนาะ
อือ
ซอย
คักแหล้ว
ซอยคั่นมดแดงคั่นบักนาวโอ้ยคักหลาย เอาสัวเข็ดปลาตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยหมานคักมื้อนี้ไปกับนายพรานสองคน
เสียดายบ่ได้ไปนำหยังวะ
อ่า โอ้ย นี่พากันเบิ่งคลิปอยู่นี่ ว้าเบิ่งคลิปเจ้าของพร้อมแน่นอนบ่ <laughs> นายพรานวานจานลอยเป็นคนไทยครับมื้อนี้ มา มาเบิ่ง ปลาน้ำกันมื้อนี้เฮา
เฮ็ดแข็งดีเนาะ
บาทสุดท้ายจะได้ว่าสิมาแล้วนี่พอถือถือปึ๊บผ่านกับผ้ากลับเลยมันค่ำ สวดลงไปโอ้ยว่ะ
มันอยากเอาแหน่เด้อบาดสุดท้ายตั่ว
แม่นบาทสุดท้ายบาทสิมานี่ถือตลอดเลย
ยามใดยามนั้น
ผ่านว่าโอ้ยบาทในเมื่อแล้วว่าซั่นว่า ดึงขึ้นมาเฮ้ยยังหนักๆคนว่าสวดโลดบาทนึงนี่แหละ
เพิ่นอยากให้กินนี่แหละ <laughs> เห็น
โลโลกว่าพุ่นนี่นี่
นี่บ่โลเท่าใด
โอ้ยโลสี่ขีดพุ่นนี่นี่
โอ้
คันแม่นนะ บ่ได้ไปสร้างเบิ่งแต่สร้างข่อยก็มีอยู่ จะลองยะยกเบิ่งติจะว่ามันประมาณใดจะว่า
กาบ่ถือกันแล้วคันคันสัตว์น้ำแล้วมันจะหนักแน่อยู่แล้ว
นั่น ประมาณโลสี่พุ่นแล้วข่อยว่านี่โลสี่โลห้าพุ่นนั่น
อยู่ดอก
แท้ๆเลยเด้นี่
พันเยี่ยมในตัวกาถือ
หมานขนาดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งคลิปก่อนนี่คือสิ เห็นน้ำจานลอยอยู่ดอกลงแหกับพานเยี่ยมมื้อนี้วังค่ำๆนี่ครับพี่น้อง ปลามันเข้ายามมื้อแลงว่าซั่นพานเยี่ยมว่า ก็เลยได้มาลาบสู่กันกินพี่น้องมื้อนี้มาเดี๋ยวเตรียม นั่นน่ะเห็นบ่สองสองไอ้ทั้งนั้น นี่คลิปใหม่ๆสดๆเลย
บาด บาดบาดแรกเลยบ่นี่
บาทสองบาทสามนี่ละ
ปาด
แต่บ่ไปน้ำข่อยม่วน
เสียดายเด้
ม่วนขนาดว่า <laughs> เอาเดี๋ยวดังไฟให้ก่อนพี่น้องบาดดิ ให้ปลาร้าคั่วเกล็ดแล้วก็ซอยคั่นมดแดงลาบลาบตอนเด้อพี่น้องลาบสุกครับ เดี๋ยวดังไฟก่อนเด้อ เอาปลาร้าดังไฟให้แล้วได้บาด ดังไฟปลาร้าก่อนพี่น้องครับให้ปลาร้าคั่วปลาทั้งคน เอาเจ้าน้อยก็ติด กำลังลุกวับๆใส่ทานแล้ว เป็นไรทางนี้แหกปลาแล้ว โอ้ยน้ำโขงนี่มาน้ำแต่โขงคนในน้ำนี่ เออไปเที่ยวออกซะ ข้าวปลา โอ้ แพ้แล้วเว้ยทางนี้โอ้ยเห็นบ่หมดมาเลย คันมีเกล็ดปลามาแล้วได้ได้ขอบขวดให้ก่อนแล้วก็ปัดก่อน อ๋อเอาขวดให้บัดนี้มดแดงไฟยังบ่มาเจาะ สร้างมดแดงไฟเจาะเว้ย เอาแน่มาละสุเลก็มาละสารพันเยี่ยม
เยี่ยมมันโท
โอ้ย มาอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดเก็บข้าวแรง ปลาน้ำโขง
ต้องปั่นเลย
มีก็บ่เข้า
นายพรานเยี่ยมมานมื้อนี้
ไปไหนคือไปเห็นเพิ่นอยู่เรือ
เพิ่นกำลังยาเรืออยู่
บอกผู้ที่ท่าน
ยาเรืออยู่เฮือน ไอ้เสียเบิ่มเพิ่น ก็เลยชวนกันไปไปบ่เจ้าไปน้ำข่อยบ่บ่น่ะห้วยไปแล้วซั่นดอก ไปเอาปลายามมื้อแลงเพิ่นว่าปลามัน อันน้ำขุ่นเพิ่นว่า
ง่ายดีแต่ดีมั้ย
ปลาน้ำขุ่นมัน เขาเจ้าได้หลายว่าซั่นก็เลยพากันไปเบิ่ง ได้ปลายางสามตัว
เอาเทียบอะไรวะ
ปลาเพียพ่อใหญ่นั่นได้ตัวนึงพ่อใหญ่นั่นว่าโลสามพุ่นว่าซั่นปลาเพียเรา เห็นข่อยตึกกับพานสวดพากันได้เราก็แหลงเฮือนเราก็เลยเราใส่เบ็ด ใส่เบ็ดเพียก เอาซ่าขั้วเจ้าน้อยลาบครับพี่น้องครับ มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ เอาสุเรต้มน้ำปลาแดกบ่ จัดไปซั่น
นี่ครับผมเป็นน้ำเปลือก
ต้มน้ำปลาแดกใส่น้ำจักหน่อย
ตอนใส่บ่ ใส่จังหน่อยใส่จังหน่อยก็ได้
ใส่ก็ได้บ่เป็นหยังแต่ว่ากลางมันที่ ยามเฮาคนนั่นแหละกลางมันสิลงใส่
จะตรงออกเนาะ
โอ้ยจังว่าเปิดหยังโอ้เปิดคลิปเจ้าของปิดไว้ซะเป็นหยังนี่ เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนหนวกหู
พ่อบ่
อ่ะเอาละเอาน้ำใส่บ่นี่ พี่น้ำในกระติกก่อนพี่
ไม่เพื่อบ่เสียเวลา
เอาเอา เอาใส่ให้ นะไฟของเขาแต่ดังว่าหันติดเลยที่ ซื้อได้หลายเติบได้ลาบซอยนะมันไม่น้อยๆเด้เฮ้ยไหม ต้มเพื่อมันบกนั่นแหละ อ่ะเละต้มน้ำปลาแดกปลาร้าซอยปลา เดี๋ยวเชฟใหม่มาเพิ่นสิเป็นคนเฮ็ด เพิ่นถนัดลาบซอย ก้อนอิฐว่างอยู่หั่นนะ เตาไว้ซื้อใหม่ก็บ่ได้ซื้อจักเทื่อ พี่น้องเอ๋ย มาวิถีชีวิตผู้บ่าวไทยบ้าน
พระพระอยู่ซิเนาะพระ
ผ้าว่างย้อนข่อยฟันเฟื่อนว่าหั่น มาเฮ็ดกับข้าวแลงกินนำกันพี่น้องครับได้ปลาโขงมา เฮ็ดเพื่อนายพรานเยี่ยมเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นลงมากินข้าวนำกันมื้อนี้นะครับทีมงานเฮา เอาน้ำโขงล้างโลดบ่เอาโลด น้ำข้าวปลา <laughs> น้ำปลาโขง เทิงสิต้มส้มน้ำพี่น้องครับเทิงสิลาบซอยสองเมนูมื้อนี้นะครับมา เอาละครับพี่น้องครับรวมกันซอยแล้วบาดนี้อู้ได้บักหลายนึง เอาหัวกับอัน กระดูกมันไปให้ยายไหมต้มลาบแล้วยังจะไปส่งเหล้าจังเอาต้มขึ้นมา เฮ็ดสองผ้าเลย นี่สมบักเสียดเฒ่าแม่อาจารย์แลฝากมาให้
ทำดีวะ
ว่ากินกับลาบแล้วว่ะ
เสียงมันสั่นตัดครึ่งบ่ได้บ่ได้
โอ้ย ลงไปโค้งได้ฮอดอันมะเขือเทศโค้งมานำพี่น้องเก็บมานำนี่มะเขือเทศหน่อยเขาเจ้า บ่เอาแล้วก็เลยเก็บมา
ไม่ได้ลงไปโค้งมือ
ได้ผงว่างสุกพร้อม
ยังกิน
นี่เอาขี้ไปขัวเฮ็ดแจ่วโอ้ยคักหลาย เอาซอยครับพี่น้องเดี๋ยวเสียดลาบซอยมันขั้น
ผมอำลำกับบ้านนี่แหละ
ขั้นบักนาวขั้นมดแดงบัดนี้ กัดซอยกันเฮานี่
นี่ก็บ่อยากเข้าเด้
อยู่กับเขา
<laughs> สีเอา
เอาโลดเดี๋ยวข่อยไปเบิ่งน้ำปลาแดกก่อน ต้มน้ำปลาแดกไว้ทั้งนี้พี่น้องครับ <coughs> เอาไว้ใส่ลาบ จูไฟเขาก่อนพี่น้องเลย ทีมงานผู้บ่าวไทยบ้านเฮ็ดกับข้าวแลง ลาบปลาโขง ต้มน้ำปลาแดก สุดยอดเลยครับวิถีอีสานครับพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกินกัน แซ่บนัวแซ่บนัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ้านจัดร้อยคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง แขกไปไทยมาบ่อึดแนวกินดอกพี่น้องมาโลดเด้อมาเยี่ยมมายามกัน กับทีมงาน ขาดแต่บักสะจวดละช่วงนี้บักสะจวดก็หาซื้อบ่ได้
เบิด
<laughs> มันเบิดมันบ่มี
มันเป็นสิ
เออ อันนี้หนังทองมันบ่พะล่ะนี่
บ่แม่นนี่นางทอง
โอ้นี่หนังทองมันสุดยอดเลยตัวนี้
กวนหางมันตัวนี้
สุดยอดเลยแซ่บๆเอาซอยซอยโอ้ยสมบักเสียนซิมเบิ่งจักคำก่อนเด้อ เฒ่าแม่จานแหล่แล้วเอาให้ บ้านมงเขียว
เจ้าของสวนโลดเด้อน่ะ
เจ้าของสวนผักเสียนเลยเจ้าของสวนสม บ่แม่นสมเกียงบ่แม่นสมโอสมผักเสียนครับพี่น้อง <laughs> อืม อืมสมใช่ปะ
เขาเจ้าอยู่ใกล้โค้งเขาเจ้าเลยสนุกปลูกนี่
อืม
แม่นดอก
อืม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 
ขี้คร้าน
<laughs> บ้านเฮา
เอาบาดในขั้นบักนาวพี่น้องนี่ผักหอมเก็บมาให้แล้วเด้อล้างมาพร้อมเด้อดิ ผักหอมปลูกเองกับมือ โผนบักนาว
ไม่หลายตรงตองบ่ได้
โอ้กองอันนี้หมอหมอกองบ่นี่
เออหมอกอง
โอ้ขั้นบักนาวเอาเอา
ได้มันหลายหลาย
โอ้ซอยสินี่โหลสุเละ บักนาวเก็บมาให้ ผักหอมเก็บมาให้แล้วจัดการ ลูกพริกดิบใส่บ่นี่เอา
ใส่แล้วบักพริกดิบซอย
นี่
จะใส่ทีหลังตอนปรุง
ซอยหอม ปลาเพิ่นสิคั่นปลาเพิ่น
<laughs>
โอ้ แน่นอนแต่ว่าได้หลายเติบเนาะ
จากผัก
<coughs> ถือบักนาวขาวโลดเด้ มาตัวนี้จะไปคั่วให้ เด้อ
หอมนั่น
จะไปคั่วแจ่วคั่ว ขี้ปลาเฮ็ดแจ่ว เบิ่งน้ำปลาแดกก่อนก่อน
ที่ลูกบอลอันที่ น้ำปลาแดง ใส่หาตัวใหญ่ไปที่อะไรก็ได้
เดี๋ยวจัดการให้ดอกตัวนี้บ่ยากเจ้าเหย้าตัวนั้นโลดเดี๋ยวก็เฮ็ดตัวนี้ กำลังเดือดกำลังเดือด อ้าวน้ำปลาแดกน้ำปลาแดกกำลังเดือดทั้งนั้น
สิโดดๆจังหน่อยเด้อ
กล้องครับหัวว่างั้น เอา
ลูกโดดจัง
ลูกโดดบ่นี่โอ้
โดดที่
ออกหูบ่แล้วกันโดดคักบ่นี่เอาโลด
โดดกว้างจังหน่อย
เอาขั้นขั้นขั้นบัดนี้ เออข้าวแรกน้ำกันพี่น้องเอ้ย ลาบปลาน้ำโขง เลื่อยมากลูกโดดว่าซั่นแดงจึ้งครึ่งเลย เอ้ย เอาขั้นก่อน สมอยู่บ่พะล่ะ
มันสมปานใด
เอาหมูแดงมาใส่อีกเนาะ เอาเนี่ยเอาไฟโคมนี่ คันสิไปเอา
เดี๋ยวล้างมือก่อนแป๊บ
เออถือตัวพ่อ
พอแล้วนะอู้มาใส่คัก
บ่ครับ
อุ้ยใส่พะโล้บางงานดอกเว้ย
ไปกินผู้เดียวกัน
เออเอาโลดเอาโลดเจ้า นี่ครับพี่น้องขั้นบักนาวมันยังบ่ทันปานใดว่าซั่นเพิ่นลาว่าสิเอาหมูแดงมาใส่อีกเพิ่นว่า
หอมเหลือกโดดเตรียมพร้อมหมดแล้ว
เรียบร้อยมีแต่ สวาดโลดมาได้ก็ไปลวกน้ำร้อนๆมัน แล้วเด้อน้ำปลาแดกก็เดือดแล้วเด้อ เดือดแล้วเดือดแล้วน้ำปลาแดกก็เดือดแล้ว <coughs> คั่นปลามากก็มาลวกเลยบ่เป็นหยังก็ใส่น้ำเพิ่มไปแล้วอีกขันหนึงล่ะ สบายใจ เจ้าต้องจัดการเลย มดแดงมาคั่นส้มต่อ กินข้าวแลงนำกัน เอาละครับคั่นมดแดงแล้วครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยบาดนี้มาเดี๋ยวก็สิเฮ็ดเองบาดนี้ก็สิปรุงให้ นี่ใส่นี่พี่น้องเอ๋ย น้ำปลาแดกฮ้อนๆเดือดๆบาดนี้เอามาเทใส่เลยลวกสุกเลยพี่น้องเอ๋ย ปลาน้ำโขง เอาน้ำปลาแดกลงไปใส่เลย เออ โอ้ขวมซะเนาะ เรียบร้อย อ้าวเสร็จสับ ปาบยกมานี่พี่น้องมานี่มาปรุงบาดนี้ อ้าววางกับนี่รส
หอมหอมเตรียมพร้อมแล้ว
คนคนคนแห้งบ่ได้พี่น้องมันสิเปื่อย บ่ได้คั่นออกเลยมันบ่น้ำมัน
บ่บ่
สมสมเลยเนาะ
สมเลย
อุ้ยคักแท้ๆบัดนี้
สมบูรณ์
เอาทิ่มไปจะข้าวกับปรุงบัดนี้พี่น้อง นี่ครับสูตร ลาบซอยนะครับพี่น้อง
ครับ
เนี่ย โอ้หมูแดงยังไตเสืออยู่ เอา
แดงก็เก็บแตน้ำเพิ่น
นี่คนบ่ได้ครับเอาอันทรพี คมเบาพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ก็เปื่อยแล้วเด้นี่ ปลาน้ำโขงบ่คือปลาแนวอื่นเด้
ปงปงเดี๋ยวนี้บ่หันอยู่บ่น้ำ
บ่ได้ปรุงแล้วออกจากเตาใส่โลดแล้วนี่
โอ้เปื่อยอยู่ดอกซั่นน่ะ
มามา ก็อย่าบังไฟข่อยก็สิปรุงให้เอาเอานี่มาใส่ให้ข่อยนะ มือข้ากล้อง ปรุงพี่น้องปรุงบาดนี่เจ้าคั่นใส่เกลืออยู่บ่หั่น
บ่บ่
เอาผงนัวใส่ ปึ๊บพริกป่นมาใส่นี่
หลายบ่
มาโลดแล้วแต่เจ้า ลูกโดดก็มี
โอ้ยโพดเด้นี่
ลูกโดดก็มี
ลูกโดดก็มีบ่
นี่
เขาก็ต้องใส่สิได้ใส่เบิด
มา เบิดเลย ข้าวคั่วลงไป ผักหอมมาผักดามานี่ คนแห้งบ่ได้พี่น้องมันสิแตกนี่คือสูตรลาบซอย บ้านๆอีสานบ้านเราอู้หอมข้าวคั่วขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เบิดเลยผักหอม นั่นล่ะโรยลงไปเลย
ลูกโดดนี่พิจารณาเบิ่งซะก่อนเนาะ
ลูกโดดเอาใส่รถสุเรสิกินเอง
เจ้าเอ้ย
สุเรมากแห้งหลายว่าซั่นลูกโดดนี่ มา
หัวลงเลย
วาบลงไป โอ้ยลูกโดด เรียบร้อยบัดนี้ แต่ว่าบ่ทันได้ใส่น้ำปลากับเกลือหน่อยนึงซิมเบิ่งก่อนพี่น้องมันจังสิฮู้
ชิมก่อนน้ำปลาแดกด้วยหั่น
น้ำปลาแดกร่วนๆเลย นี่ล่ะครับสูตรลาบซอยบ้านจันลอยเฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องเอ๋ย อืม
เพื่อสิได้กินในผู้เบิดเปื่อยเบิดเนื้อ
บ่เป็นหยัง มันจังมันจังสุกคัก เบิ่งซิมเบิ่งก่อน บาดมาสมกันแต่ปะล่ะ
แม่นบ่
อืม
สมหมูแดงออกเลยรีดดิน
อืมสมกันอีหลีวะ น้ำปลาจักหน่อย
อุ้ยแซ่บแซ่บ
แซ่บแล้วบ่ เดี๋ยวซิไปก่อน
บ่จักสมแซ่บดิ
อืมน้ำปลาจักหน่อย
ที่ยังเนื้อสมแสบ
พอบ่
อ่าพอพอ อ้าวบาดนี่ เสร็จสับเอาถ้วยมาตักให้พี่น้องเฮานำ ไปส่งยายไหมเอาต้มกลับมา แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันวันนี้เรียบร้อยแล้วครับ มามาตักตัก มาตักไปส่งยายไหมจักหน่อยก่อน พอยายแปรเราอยากกินลาบซอยแล้ววะ
ว่าเราอยากก้อยอยากว่าอันนี้
เอาเอาถ้วยใส่ต้มขึ้นมาเด้อ ข้าเจ้าสิไปส่งเอาโอเคไป
เข้าใจอยู่บ่
ไปแต่งปลาเขาพี่น้องบัดนี้
เออ
มาพี่น้องมาบัดนี้ครับโอ้ย ขี่บ้านบ่เนี่ย
ขี้
แจวขี่เพี้ย
เจ้าพี่
แจวขี่เพี้ยปลา
บ่บ่ซอยบ่
บวงมาบวงมาบาดสดเด้อเฮาเด้อกินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย
มาตีบุกใหญ่ บ่ได้เบิ่ง
ใส่ทิพเขาโว้ยไปมาตีบางใหญ่เขามีสองตอนหนึง
ตัวนี้สิหลายดอก
มาพี่น้องมาครับกินข้าวแรงน้ำกันครับ ผมทีมงาน พระราสุริ จัดร้อยสามคนมานี่ครับ เชฟใหม่เพิ่นบ่มา ย่างน้ำลูกน้ำเมียท่านน้องกับบ่มาบ่นี่ เอาสดไปได้แซ่บบ่เขาได้บ่
สมสมกำลังดีกันผู้มักสม
มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับ
ว่ามีลูกมีเมีย
โอ้โห ลาบซอยปลาโขงครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว
เสียเขากล่องละเวนเด้อ
โอ้ย
ตายบ่ฝืนเด้อ
เมียแม่สิฮู้ติ
ตายบ่ฝืนเด้อ
นี่นะ
มามากินข้าวน้ำกันพี่น้องครับ
มีลูก
จวดจาดฟาดบึ้มครับพี่น้องครับลาบปลาโขงครับ